สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้นะครับเราจะมาดูเทคโนโลยีใหม่สำหรับเครื่องเจีย ที่กำลังเป็น Talk of the Town ตอนนี้ วันนี้ผมเอาเอาตัวอย่างมาดูนะ ก็คือไอตัว x-lock ครับผม ตัวนี้เทคโนโลยี x-lock อ่ะ เดี๋ยวมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวลองมาดูกัน x-lock เนี่ยเป็นเทคโนโลยีจากทาง Bosch นะครับ มันสามารถเปลี่ยนตัวใบเจียได้อย่างรวดเร็วเลยไอตัวเนี้ย แต่ใบเจียมันจะต้องมีตัวนี้นะ ที่มันเป็นแฉกๆเนี่ย ซึ่งดูเผินๆเนี่ยเหมือนตัว X ใบมันก็จะมีหลายแบบเลย ตอนนี้อันนี้ใบตัดคอนกรีตนะ จริงๆ Bosch เนี่ยเขาเป็นเจ้าเทคโนโลยีเลยนะครับ ในการคิดค้นน่ะ นอกจาก x-lock เนี่ย Bosch อ่ะได้คิดตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเจ็ดห้า ระบบ เอส ดี เอส Plus หรือว่าดอกโรตารี่อ่ะที่ใช้กัน แล้วก็ปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ เนี่ยก็คิดเทคโนโลยีใหม่ชื่อว่า เอส ดี เอส Max นะครับ ก็คือไอตัวก้านโรตารี่ที่เป็นเป็นแฉกๆอ่ะ แล้วก็ปี สองพัน เนี่ย ท่านผู้ชมเห็นไหมไอตัวใบเลื่อยจิ๊กซอว์แบบเสียบอะครับ ที่มันมีลักษณะเหมือนลูกศรน่ะ ตัวนี้ Bosch ก็เป็นคนคิดอีกเออ เอาดิ มาปี สองพันสิบหก เนี่ย ระบบ Starlock อะที่ใช้ในไอตัวเครื่องขัดอเนกประสงค์หรือเครื่องสั่นเนี่ย Bosch ก็ยังเป็นคนคิดอีกนะ โอ้โห คิดมาเยอะมากจริง มาในปี สองพันสิบเก้า นี่แหละ x-lock นี่แหละ น่าจะเป็นมาตรฐานใหม่ ตอนนี้มันน่าจะเป็นเทรนด์แหละ เพราะว่าในเว็บต่างประเทศนะครับ ดูตรงนี้ Makita ก็มาแล้วนะท่านผู้ชม x-lock อ่า แต่วันนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูก่อนว่าเทคโนโลยีของ x-lock เนี่ยมันเป็นยังไงกันบ้าง สำหรับเครื่องเจียที่ใช้กับใบที่มันมีตัว X อย่างเงี้ยนะ ตัวตัวอย่างเงี้ย ก็จะต้องใช้กับเครื่องเจียที่มีระบบ x-lock เหมือนกันนะครับ วันนี้ผมเอาตัวอย่างมาดูตัวนี้ จี ดับเบิลยู เอ็กซ์ สิบแปด วี ขีดหนึ่งศูนย์ ขีด เอส ซี สังเกตได้ง่ายก็คือมันมีตัว X นะครับ X เนี่ยมาจาก S-Lock อืม ตัวนี้ผมดูแล้วจริงๆมีพิเศษอยู่ มีชิปบลูทูธด้วยนะ ตรงนี้ ซึ่งเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะมารีวิวต่อไป ตัว x-lock ก็ง่ายๆเลย ไอ้ตัวเนี้ยมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้ x-lock เนี่ยเขาดีไซน์มาเพื่อในการเปลี่ยนใบเครื่องเจียเนี่ยทำให้เปลี่ยนได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็ไม่ต้องใช้ประแจ x-lock ออกมาเพื่อแก้ปัญหานี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองใบเจียให้ดูก่อนเนาะสำหรับ x-lock ที่เข้ามาในประเทศไทยเนี่ย ตอนนี้ยังมีอยู่แค่ ห้า นิ้วนะครับ โอเค วิธีใส่ก็ง่ายๆ สวมเข้าไปแล้วก็ดันปึ๊กพอมันมีเสียงแกลกเนี่ยตอนนี้ใช้ได้แล้วนะครับแค่นั้นเองเวลาเราจะถอดก็ดึงไอ้ตัวคันโยกสีแดงตัวนี้ x-lock ปึ๊บแล้วก็ดึงออกมาปั๊บมันก็จะร่วง เป็นอย่างนี้ข้อดีของ x-lock มากๆเลยนะเดี๋ยว ยกตัวอย่างไอ้ตัวนี้อ่าไอ้ตัวเนี้ยบางทีเราถ้าเกิดมันไม่มีตัว X ที่มันเป็นลักษณะเนี่ยเราไม่รู้จะใส่ ด้านไหนถูกด้านไหนผิดใช่ป่ะ ปั๊บ เนี่ยบางทีถ้าเกิดสมมติว่ามันไม่ตรงร่องนะฮะ มันก็จะไม่เข้าเห็นป่ะ ปึ๊บ ห้า ตอนนี้ใส่ได้แล้วนะครับ โอเค ใส่แล้วมันแน่นนะครับพอตอนหมุนเนี่ยรู้สึกว่าไอตัว ระบบ x-lock เนี่ยมันก็จะไม่คลายเลยเพราะมันมีตัวล็อกอย่างนี้ทำยังไงก็ไม่ ทำยังไงก็ไม่หลุดนะ โอเคเมื่อกี้ผมลืมปิด พอมันหมุนเนี่ย ก็จะ smooth เลย อันนี้เลเวลหนึ่ง ต่อไปเลเวลสองนะครับ ตัวนี้มีระบบเบรกด้วยที่เห็นชัดๆไฟตรงนี้ ตัวนี้มันเชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วยนะแต่ว่าเดี๋ยว ครั้งหน้าแล้วกันขอติดไว้ก่อน จริงๆไอ้พวกใบ x-lock นะที่ผมเห็นในราคามันก็ไม่ได้แพงมากนะท่านผู้ชมมันก็อยู่ที่ประมาณ สามสิบ สี่สิบ กว่าบาทนะครับไอ้ส่วนใบเจียก็อยู่ประมาณ เจ็ดแปดสิบ อ่ะแล้วก็ ตัวใบตัดเพชรห้านิ้วอ่ะก็อยู่ประมาณ สี่ร้อยกว่าบาทซึ่ง มันก็เป็นราคามาตรฐานของใบเกรดที่ดีๆนะครับใบเกรดที่ราคาแพงอย่างเช่นตอนนี้ก็จะมีของบอสออกมา ยี่ห้อเดียวอยู่ นะแต่แต่เชื่อว่าแหละอีกหน่อยก็คงจะมีหลายๆยี่ห้อเข้ามา ใช้เทคโนโลยีนี้ <coughs> ไม่ช้าก็เร็วเนาะเพราะว่ามันสะดวกเหมือนไอตัว ดอกสว่านโรตารี่เมื่อก่อนบอสมันก็คิดก่อนเสร็จแล้วก็มีคนทำตามพอทำตามเรื่อยๆทุกคนก็ใช้ระบบเดียวกันหมดก็คือ เอส ดี เอส ตอนนี้ที่ประเทศไทยนะครับมันยังมีแค่ห้านิ้วเนาะแต่ว่าบ้านเราเนี่ย นิยมใช้แบบสี่นิ้วแต่ว่าผมว่าไม่นานหรอกสี่นิ้วก็น่าจะออกแต่ว่า จริงๆลองมาใช้เครื่องเจียร์ห้านิ้วผมว่ามันก็ได้พื้นที่และได้การทำงานที่เร็วกว่านะแล้วก็ใบตัดใบอะไรเนี่ยมันก็หาไม่ยากนะครับ ที่ต่างประเทศเขาจะนิยมห้านิ้วกันมากกว่านะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ ผมซิโรจน์ และ iTOOLMART นะครับขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าพูดคุยกันต่อพบกันใหม่สวัสดีครับ โอเคสำหรับกล่องเครื่องเจียนะมันจะเขียนตรงนี้ World First เห็นปะ ครั้งแรกในโลก